อีกประมาณสิบเมตรครับ เออ มางกันแท้แล้วครับ ฟงซะฟงซะ เนี่ย โอ้ยเต็มตา เรือ เสือ กี่ฝุ่น สวัสดีครับพบกับผม บ่าวโจ้ Channel นะครับวันนี้มาปราบกันแท้ครับกันแท้ไง กับ L ห้าศูนย์ SP นะครับ นี่เดี๋ยวให้น้องมันปราบกันแท้ให้ครับ กันแท้นี่ขนาดกว้างนะจะประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับ นี่ครับ L ห้าศูนย์ ครับดันเลยครับดันเลยครับนี่ ถือว่าแรงนะครับถือว่าแรงเลย ปราบกันแท้นะครับ ไปไปไป ก็จะดันตรงนี้มาเป็นทางลงดันจากกันแท้มา สิปราบกันแท้ขั้นนี้ให้เพิ่น อ่ะมาเบิ่งวิธีเพิ่น เต็มฟานเลยนะครับแห้งบ่แห้งกับเบิ่งเอานะครับ นี่นี่นี่ เบิ่งเอาครับแห้งบ่แห้ง ดันไกลหมดเลย ดันไกลๆก่อนก็ได้ เก็บติดเก็บกำแพงก่อนก็ได้ถ้าดันมาแต่ไกลแล้วมันมาชนกำแพงกำแพงแล้วมันเอาบ่ไป เก็บเปิดตีนกำแพงให้มันกว้างก่อนก็ได้เอา ค่อยดันเข้ามา เออเก็บกำแพงนั้นก่อนก็ได้ เออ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  อ่าครับต่อครับ แอล ห้าสิบ ส้นกันแท้ใหญ่ต่อครับ ส้นเครื่องผ่าน ส้นเครื่องใบมันจังไป ชนเต็มมันบ่ไป ชนเครื่องอันเออ และ นี่ เป็นไหนครับแห้งบ่แห้งเบิ่งเอาครับ แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด เอส พี ตัวใหม่นะครับ นี่ โดยทีมงานเสียโจ้ช่างเจม เบิ่งไกลๆเลยครับ เฮ้ย ออกเป็นเมตรเลยนะครับนะครับเห็นไหมเนี่ย แห้งบ่แห้งเบิ่งเอา ขากันแท้ใหญ่ให้นะครับ กันแท้นี่กว้างเป็นเมตรนะครับ ไปไป สวยงามสวยงาม น้องเจมส์นะครับน้องเจมส์นะคุณ ไถ กันแท้เก่าแห้งนะครับกันแท้แต่ปูแต่ปูเลยเลยเนี่ย อีกประมาณสิบเมตรครับ เออ มางกันแท้แล้วครับ ฟงซะฟงซะ เนี่ย โอ้ยเต็มตา เรือ เสือ กี่ฝุ่น เอาละครับ วันนี้มาเห็นเต็มคลิปก็สิบ่ไหวครับกี่ฝุ่นหลาย เอ้ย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 ยังไง เอ้ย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  เนี่ยของแท้ครับ แอล ห้าสิบ นะครับ แรงมาแรงครับเบิ่งเอาครับ ไอ้ กันแท้ก็เอาบอยู่นะครับ กันแท้เก่านะครับกันแท้เก่า ไอ้ไอ้ นี่ เบิ่งเอาครับ ความแห้งนะครับ นี่ครับใกล้สุดนะครับนะครับ กันแท้เนี่ยความยาวประมาณอาจจะร้อยเมตรนะครับ ใส่เวลาต่ำประมาณบ่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ เรียบร้อยนะครับ จากนี้ไปพู น่าจะร้อยเมตรครับ ใส่เวลาต่ำบ่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ ว้าว เบิ่งเอานะครับความเร็วความแรง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ทาง Facebook โจโจ้หรือว่าชันชัยตามบุญนะครับแล้วก็ทาง YouTube ด้วยครับ บ่าวโจ้ Channel ครับใส่งานได้ครับผม เสียงอาจจะบ่ชัดนะครับเพราะมันเสียงรถดัง เรียบร้อยครับ นี่ครับ ด้านหลังผมก็จะติดหนทางเลยครับบอกไก่อันนี้ไปประมาณสิบกว่าเมตร เรียบร้อยครับ เนี่ยต่อไปก็จะเป็นการไล่ นะครับคันแห่ไงเท่าเห็ดมา เงาไปฟู สุดลูกหูลูกตา เอา ใช้ได้สักแปดนาทีนะ นั่นแหละครับน้องเสียด นะลบกันลบกัน ตรงนี้ครับจะเห็นเป็นทางครับเป็นทางขึ้นนะครับนะครับ สีดันมาใส่นี่เป็นทางขึ้น เพราะว่าทาง เจ้าภาพเพิ่นผู้เพิ่นจ้างเพิ่นมาให้เอาเป็นทางครับ ทางตรงกับสี่แยกเลยเป็นเป็นสี่แยกเลย เป็นทางสี่แยก เสียเป็นทางขึ้นพอเวลาได้รถลงรถยังไป เห็นง่ายๆครับนะ งานของ เจนังน้อยครับ หัวหน้าออฟ วันนี้ใส่บริการเสียโจ รถไถซิ่ง ขับโดยน้องสั่งเจิม เอินใส่เอินหาได้ครับผม ราคาเป็นกันเองครับพูดคุยกันได้ สิดันมาครับดันมาเป็นทางขึ้น มาเลยมาเลย แล้วค่อยไล่ เราจะไล่เก็บนะครับเขาต้นมะขามนิ่ง ต้นมะขามนิ่งก็งามนะครับสามารถขึ้นไม้ล้อมได้นะผู้ใดสนใจ ทางช่องผมก็ติดต่อได้ ขายถูกๆครับแต่ผมขายเอง ไม้ขะนิ่งครับหรือว่าต้นนางกวัก สามารถเห็นไม้ล้อมได้สวยงามครับ เขาเรียกว่าต้นนางกวักครับ ดันมาน้องดันมาออกละ ว่าจะเอาให้แล้วครับมันเก็บงานตัวนี้แล้ว อื่นก็มีงานหนาเห็ดอยู่ เก็บงานนี่ให้แล้วครับ อาจจะอาจจะคำนะเนี่ย กันมืดเลยล่ะ ก็สิไล่แล้ว ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะโอเคฝากไว้แค่นี้นะครับผม L ห้าศูนย์ หนึ่งแปด S V แรงไม่แรงก็ดูเอา โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย